บาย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  ไม่ร้องโอเอไม่ร้องเมื่อคืนหนูร้องไห้ใช่ไหมเมื่อคืนหนูร้องไห้เมื่อคืนน้ำตาซึมเลยขอบเนี่ย ไปแล้วพระเจ้าครับ เข้าไปแล้วครับ ไปใส่กันมันนี่ดีนะไปใส่กันวะของตานอนตื่น เข้าไปแล้วลูกเข้าเข้าสาก สากน้องไปแล้ว สากครับน้องไปแล้ว น้องไปแล้วครับ น้องกลับฉะเชิงเทราแล้ว ไม่เอาไม่เอาใครจะกวนหนูตอนเช้าๆเนาะทุกวันนี้เนาะ ไปเข้าบ้านเข้าบ้านนอนกันเข้าบ้านนอนกัน ลูกกลับฉะเชิงเทรา เดี๋ยวเขาก็มาหาใหม่ ไม่เศร้าไม่เศร้าไม่เศร้า ไม่เศร้าไม่เศร้าไม่เศร้าเดี๋ยวลูกกลับมารอบหน้าก็เป็นสาวแล้วอืมใช่ใช่เจ้า ลูกกลับฉะเชิงเทราหนูลูกกลับฉะเชิงเทรา คือจังมึงสิหูเรื่องนี่แหละสวย แต่น้องรู้เรื่องนะครับทุกคน เดี๋ยวลูกมาหาใหม่เนาะอ้วนตุ้ยเนาะอ้วนตุ้ยของเก่งเนาะ เดี๋ยวลูกมาหาใหม่เนาะอ้วนตุ้ยเนาะ รักไอ้เต้ารัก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 ไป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 นอนกันดีกว่าป่ะเข้าไปนอนเดี๋ยวคืนนี้ให้นอนด้วยเป็นพิเศษเลยป่ะไปนอนด้วยกันทั้งหมดเลยป่ะ โอเค โอเคนะป่ะป่ะป่ะขึ้นไปนอนด้วยกันเนาะ วุ่นวายสตอรี่นะครับทุกคนก็หลังจากที่เข้าแช่กลับครับ ก็น้องก็เป็นแบบเนี้ย ไม่เล่นไม่คึกคืนเนี่ย เพราะว่าก่อนหน้านี้ยังพากันเล่นกันอยู่เลยอ่ะ เขาแช่กลับไปอยู่ฉะเชิงเทราเฉยๆครับ แช่กลับฉะเชิงเทราเฉยๆลูก เดี๋ยวลูกก็มาหาใหม่ ไม่ร้องนะแล้วดูข้าวเหนียว ว่ามีมูเหรนละตี้ เบื้องนอนเหนียวครับ เดี๋ยวเขาแช่ก็มาหาใหม่นะ เขาแช่เขากลับฉะเชิงเทราแล้วพรุ่งนี้หนูตื่นมาหนูก็ไม่เจอเขาแช่แล้ว หนูต้องเล่นกับใครหนูก็เล่นกับพี่สากไง โอเคไหมหนูเล่นกับพี่สากแม่เจ้าพ่อสวยก่อนนะ โอเคไหมลูก ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง เหมือนน้องจะ รู้เรื่องไหมอะ รู้เรื่องแหละใช่ไหมลูก ตื่นมาก็ไม่เจอพี่ๆเขาแล้วนะ เขาแช่กลับแล้วครับ อันนี้คือห่วงหรือเศร้าเนี่ยลูก หึ หน้าตาหนูไม่บอกอารมณ์อะไรเลย หนูยังมีพ่อเจ้าแม่สวยไง พี่สากด้วยมีลุงเก่งมีอาบาสมียายยงมีพ่อแบงค์ด้วย ไม่ร้องนะ มันไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยทุกคนดูนี่สิ เขาสวย สวยเข้าบ้านได้แล้วลูก น้องเขากลับฉะเชิงเทราแล้ว ดูน้องตอนแรกนั่งอยู่หน้าประตูอะครับ แล้วก็มานั่งอย่างเงี้ย น่าจะเห็นตอนขึ้นรถแหละเพราะว่าเหมือนจังหวะวิ่งออกมาพอดี พี่แช่ไปแล้วลูก พี่แช่ไปแล้วครับ หนูไม่ต้องนอนรอตรงนี้หนูเข้าบ้านเลยลูกเข้าบ้านเข้าบ้าน พี่เขาไม่ได้กลับมาแล้วเขาเดินทางไกลครับเขากลับไปบ้านพี่เขาผัดแล้ว โอเค ไม่เศร้าไม่ร้องโอเอเขาไปนอนเขาเข้าไปนอนในบ้านเขาไปนอนในบ้านขยับเข้าไปนอนในบ้านลูก เข้าไปนอนในบ้านได้แล้วปุ๊บเข้าไปเข้าไปเข้าไป เหนียวครับเขาคือเป็นจังสี่วันที่นี่นะ เฮ้ย มันคือเป็นแบบนี้เดินออกมาทำไมข้าวเหนียวข้าวเหนียวครับเขาไม่มาแล้วลูกเหนียว เหนียวเอ้ยพี่เขากลับฉะเชิงเทราแล้วครับข้าวเหนียวเอ้ย ดูลูกที่นั่นสวย น้องรอ ทุกคนครับโอ้ยกูเลือดตนมากูเด้ เขากลับฉะเชิงเทราไปแล้วครับข้าวเหนียวโอ้ยเบิ่งเนี่ย เหนียวครับ คือเป็นจังสี่บันที่นี่นะ มึงคือเบิ่งเป็นโง่ๆบัดนี้คือป้าซื้อมาสาวหักไทยลูกเอ้ย เขาไม่มาแล้วลูก เขาไม่มาแล้ว เป็นมดสุดโต มันที่นี่นะ ดูน้องสิดูน้องที่สาก เบิงพี่น้อง เบิงหนาน้อง ขอโทษถ้าแบบแสงวูบวาบวูบวาบหน่อยนะครับพอดีว่าแสงมันน้อยจริงๆ แม่งมันนี่เข้าบ้านกันไหม เข้าบ้านกันไหมลูก พี่แช่เขาไปอยู่กับแม่ทรายไง บ้านที่เขาอยู่ก่อนที่เขาจะมาอยู่กับหนูอะลูก ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียว เข้าบ้านนะลูกนะลูกนะ หนูนอนกับเก่งก็ได้วันนี้หนูขึ้นไปนอนกับเก่งนะทุกตัวเลยเดี๋ยวขึ้นไปนอนกับเก่งหมดเลย ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว โอ้ยพี่น้องก็คือเป็นคักเป็นแน่แท้ละ ฮึ มันเป็นคักเป็นแน่โพดเบิงซูโตนี่ซี่โตนี่มานั่งเฝ้ากันเบิดนี่ เขาไม่มาแล้ว แช่กลับแล้วลูก แช่กลับแล้วครับดูนี่ แช่กลับแล้วครับลูกครับ แย่อีหลีภาพนี้มันแย่มาก เอาน้องเข้าบ้านไปลูกไปไปข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวเข้าบ้านไปลูกไป เหนียวเข้าบ้านนะ